เบเทโอสตรีมสื่อปึ้งหกแสนสองครับ ฮะสวัสดีครับ เติมเงินถูกต้องอีลาติช็อปนะครับ รับเติมทุกเกมทั่วประเทศไทยนะครับผม Summoner Summoners War Chronicles ก็รับเติมนะครับ และทุกเกมนะ เติมต้นเติมถูกต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Summoners War Chronicles นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดกันนะ ก็คือใคร คือน้องแบนเดียนี่เอง อันนี้คือหมีได้ อัพ skill เต็มแล้ว แต่ว่าปลุกพลังอะหมีได้มาแค่ขั้นเก้าว่าขั้นสิบมันต้องใช้เศษอีกยี่สิบเนี่ยหมีไม่พอนะ เดี๋ยวขอเปิดนะครับเผื่อฟุกออกนะ เพราะว่านี่มันก็น่าจะใกล้ละ <laughs> ไม่มีนะ โอ้ยหาปงหาปูอะไร ถ้ามันไม่ขึ้นชื่อมันก็ไม่ออกหรอก ขึ้นชื่อหน่อยดิ โอ้โห กิ้งก่าน้อย ดีใจดีไหมเนี่ย เอ๊ะ มันได้ใบซัม summon หกเลยเหรอวะ สิบอะคงจะออกให้กูสักตัวไหมเนี่ย เออเออเออโหไก่ได้การูน่าแสงว่ายังไม่ได้เลยเนี่ย จบแล้วจบมันจะไม่ขึ้นชื่ออะไรให้กูบ้างเลยเหรอวะ โอ้โห จบแล้วนะครับ ก็เกลือกันไปนะ แบนเดียดียังไงใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวหมีจะมาแนะนำให้ให้ฟังนะครับ <coughs> คือโดยส่วนตัวตัวหมีอะหมีเล่นแต่ pve อยู่แล้วหมีไม่ค่อยเน้น พี วี พี เท่าไหร่ หรือ อาร์ ซี เอ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ คือตัวนางเนี่ยออกแบบมาเพื่อการตีบอส น่าจะเป็นตัวที่ตีบอสแรงสุดในเกมนะครับ เพราะอะไร อ่าเดี๋ยวหมีอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าจะใช้แบนเดียเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือตัวนางต้องปลุกพลังขั้นต่ำคือห้าครับพอปลุกพลังขั้นต่ำคือห้าเสร็จมันจะมี skill สี่มา skill นี้เห็นไหมครับมันจะเขียนว่าทำให้ ultimate คือตัวเราเวลาเวลาตัวหลักเราใช้ ultimate คู่กับนางเนี่ย ตอนเลเวลหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้แรงครับเห็นไหมทำ damage เก้าร้อยสิบสามเพราะนั้นแล้วต้องเลเวลสองเพราะนั้นเพื่อนๆจะต้องไปกิน Deviling ให้มันลง skill สี่ หนึ่งทีเห็นไหมครับมันจะเพิ่ม damage อีกประมาณ พันเปอร์เซ็นต์เลยจาก เก้าร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์กลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งมันมีผลคือทะลุ defense หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อโจมตีบอส damage ที่ทำได้บวกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์คือที่หมีลองเนี่ยที่เพื่อนๆเปิดคลิปมาเห็นว่ามัน damage ประมาณ หกแสนหกหมื่น แต่คืออย่างที่บอกว่าปลุกพลังหมีแค่เก้านะถ้าเกิดหมีอัดสิบห้าเต็มเนี่ยหมีมั่นใจอาจจะได้ damage เป็นล้านเลยก็ได้ถ้า ถ้าอะไรถ้าเกิด rune rune มันตันนะนะแต่ตัวหมี rune ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ อามาในส่วน rune นะครับหมีหมีใส่ rune นี่เลยเนี่ย crit rate เนี่ยพยายามเพื่อนๆพยายามทำให้ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วก็ crit damage เนี่ยควรจะ สองร้อย up ขึ้นไป สองร้อยสิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบเลยก็ได้ครับยิ่งเยอะยิ่งดีเพราะว่าเวลาใช้เอ่อถ้าไม่ตายเนี่ย ถ้ามันติดคีเนี่ยมันไปประมาณ ห้าแสน ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆสามารถเอ่อดันค่า attack ได้เท่าไหร่ อันนี้มีใส่ตามนี้นะเพื่อนๆอยากจะใส่ตามก็ได้ คือทุก rune เนี่ยถ้าถ้าเอาง่ายๆนะ ออฟหลักมันไม่มี attack เปอร์เซ็นต์เพื่อนๆก็เอา attack เปอร์เซ็นต์ crit rate crit damage นะครับสามเน้นสามค่านี้แหละ มันจะทำให้แบนเดียดึงประสิทธิภาพมาสูงสุดนะครับเอามีใส่ตามนี้นะ เพื่อนๆอยากใส่จะลองใส่ตามหมีก็ได้ rune พวกนี้หมีโอเคนะ แต่ rune อันนี้ยังไม่ค่อยโอเค อาจจะต้องไปเปลี่ยนนิดนึงนะ เอาให้ crit da crit damage ออกสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับ มาต่อกันก็คือแบนเดียเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ultimate แรงนะเนี่ยเท่าที่หมีลองเนี่ย skill สองกับ skill หนึ่งเนี่ย skill หนึ่งเขาบอกบอกว่าถ้าเกิดสมมุติเมื่อโจมตีศัตรูตัวเดียว ก็คือถ้าเกิดสมมติมันยิ่งมี monster ออกมากันเยอะๆมันจะแชร์ damage กัน มันเลยไม่ค่อยแรงครับ แต่ว่าเวลาตีบอสเราจะใช้ skill สองคือ skill นี้เห็นไหมครับเลเวลหนึ่งก็คือ damage เนี่ยสามร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็จริงแต่พอไปเลเวลเจ็ดเห็นไหมขึ้นมาเท่าหนึ่งเลย เพราะนั้นการที่เพื่อนๆจะเล่นแบนเดียให้ดึงประสิทธิภาพการตีบอสจะเป็นบอสกิลเอ่อบอสหาของอย่างเงี้ยเพราะว่าอีกไม่นานก็จะมีบอสตัวใหม่มาคือเป็นมังกร คือหมีเน้น pve อยู่แล้ว พูดจริงๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเน้น pve ก็ควรจะปั่นแบนเดียไปเลย เพราะว่ามันนางเป็นตัวที่เกิดมาเพื่อตีบอสโดยตรง เพราะว่า สมมติ ultimate หมีใช่ปะตัวหมีใช้ ultimate คู่กับจินไฟอย่างเงี้ย damage ประมาณแสนเดียว แต่พอมาใช้คู่กับแบนเดียมันขึ้นไปประมาณห้าแสน หกแสน เจ็ดแสนนี่ไม่ได้อัดสุดนะ ถ้าอัดสุดหมีมั่นใจเลยอาจจะได้ damage ประมาณแปดแสนถึงล้านหนึ่งก็คือแรงที่สุดในเกมอยู่แล้วอะ ส่วน skill ของนางเนี่ย ถ้าเรามี buff มีอะไร พอสมควรเนี่ย เราสามารถกด skill ใส่บอสเนี่ยมันโดน damage ประมาณแสนสามแสนสี่แสนห้าเลยนะใน buff ไม่เต็มด้วย ถ้า buff เต็มน่าจะได้เกือบเกือบสองแสนเลย นี่คือ skill สี่ที่ยิงธรรมดา คือยิงบอสแรงมาก อ่า ต่อไปนะครับ การหาแบนเดียหาจากไหนใช่ไหมนี่เลยพาส ทุกคนก็น่าจะเติมหมดทุกคนน่าจะมีนางหมดแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ทุกคนไม่ค่อยเอ่อปั้นนางกันเท่าไหร่ เพราะว่าคิดว่าเป็นตัวไม่ดีนะ เห็นไหมครับ พอเราไปเติมพาสมันจะมีรางวัลเลยตั้งแต่อันแรกเลยเห็นไหม นี่ อันนี้เศษเนี่ยข้างล่างพอเติมเสร็จก็ได้ตัวเลยเห็นไหม นางคือราชินีน้ำแข็งนะครับธาตุไฟ พอเราเกือบจดเอ่อ summon เนี่ยเลเวล ตันเนี่ยมันจะได้เศษมาอีกสามนะครับ รวมกับตรงนี้ประมาณเจ็ดก็คือประมาณสิบ แล้วเวลาจะหานางอันนี้คือ trick ของหมีนะหมีก็จะไปกดเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมีจะกดแค่สองตู้เนี้ยโดยการที่หมีจะล็อกมอเตอร์สามตัว คือเพื่อนๆล็อกห้าดาวห้าดาวตัวที่เพื่อนๆใช้บ่อยเช่นอ่ะอย่างของหมีก็จินไฟหมียังไม่เต็มเลย แล้วก็คิเมล่าน้ำแล้วก็ราชนีไฟน้ำแข็งเนี่ยคือเอ้ยราชนีไฟคือสามตัวเนี้ยแหละเป็นตัวที่หมีใช้เป็น key หลัก ถ้า คือการล็อกเนี่ยมันจะมีโอกาสครับเห็นมันจะบอกว่าการันตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อได้ห้าดาวเวลาออกห้าดาวมันมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่มันจะล็อกสามตัวนี้ ซึ่งหมีเป็นสาย pve หมีก็คงจะทำเนี่ยแบนเดียให้ max ไปเลยครับทำแบนเดียให้ max ไปเลยให้ให้พลังสิบห้าคิดว่าน่าจะยิงบอสดอกหนึ่งประมาณ เจ็ดแสนถึงล้านหนึ่งซึ่งมันจะทำให้เราผ่านคอนเทนต์ pve ทุกอย่างในเกมได้แน่นอนแบบชิวๆต่อให้อนาคตบอสเก่งกว่านี้เราไงอ่ะเรายิงทีเป็นล้านไปเดียวก็ตายหมีพูดถูกไหม อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้มีแค่จะแนะนำว่าอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่สามารถเปิดจินไฟได้แล้วหา ไอ ดี ไม่ได้ก็มาปั่นแบนเดียได้เพราะว่าอันนี้คือที่หมีไปทดลองมาระหว่างจินไฟเนี่ยกับแบนเดียถ้าเกิดเป็นเรื่องการตีบอส damage บอส pure ๆแล้วนะแบนเดียเนี่ยจินไฟหมีขั้นสิบสี่สู้แบนเดียขั้นเก้าไม่ได้ damage แบนเดียแรงกว่าประมาณเท่าหนึ่งยิ่งเวลา ultimate นี่จะเห็นชัดเลยของของจินน่ะคู่กับตัวหลักใช่ไหมประมาณแสนแสนต้นๆพอแบนเดียมาหกแสนเจ็ดบางทีเจ็ดแสน นี่ยังอัดไม่ตันเลยนะถ้าเกิดอัดตันเนี่ยหมีมั่นใจเลยแม่งยิงทีประมาณจะน่าจะประมาณแปดแสนเก้าแสนล้านหนึ่งอะ คือบอสอะไอไอตัวปราสาทเงาเงาขาวอะหมียิงไม่กี่ทีตายเลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เพื่อนๆก็ สำหรับผู้เล่นใหม่เพราะว่าตอนนี้เราไปเปิดจีนไฟไม่ได้แล้วหมีพูดถูกไหมเนี่ยจีนไฟมันไปแล้วแล้วก็ไอสลัดสลัดอย่างเงี้ยสลัดหมีก็เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบเก่งเบอร์วังอย่างที่คนอื่นเขาพูดนะเพราะว่าสลัดน้ำหมีก็มีแต่หมีก็ไม่ได้ปั้น แล้วก็เออณตอนนี้นะเราพูดถึงณตอนนี้แต่ว่าอนาคตมันอาจจะมีจินนะเออไอ้นี่เข้ามาอีฟิกน้ำหรืออาจจะมีตัวอื่นเข้ามาเดี๋ยวว่าอีกทีแต่ณตอนนี้ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ที่คิดว่าเฮ้ยไม่รู้จะปั่นตัวไหนเพราะว่าตอนนี้จินไฟก็ไม่มีแล้วถูกไหมหมีก็นำเสนอแค่ว่าเพื่อนๆเติมแค่ summon แค่นี้ไอ้เติม pass เนี่ย pass เนี่ยทุกคนก็เติมหมดอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องเล่นกิจการจินน้ำใช่ไหมล่ะพอเติม pass เสร็จเพื่อนๆก็ได้แบนเดียมาเพื่อนๆก็ การใช้ดึงประสิทธิภาพของนางให้เกิดให้เก่งเนี่ยก็อย่างที่หมีบอกคือเพื่อนๆต้องปลุกพลังห้าแล้วก็ skill อ่ะต้องลงอันนี้หนึ่งทีนะครับ skill C หนึ่งทีไม่งั้นมันจะเบา damage หายไปเท่านึงเลย เวลา ultimate ตัวละครเราอ่ะแต่แบนเดียก็ต้องยืนอยู่ด้วยนะไม่ใช่แบนเดียตายไปแล้วงี้ใช้ไม่ได้นะก็เพิ่ม damage ของเราก็สมมติเราใช้คู่กับตัวอื่นเงี้ยมาแสนหนึ่งแบนเดียก็ไปหกแสนหกแสนเจ็ดแสนเลย และเป็นไปได้ควรจะหา Devil ครับมาอัดให้ skill skill สองของนางเนี่ยอันเนี้ยจุดขายเลย damage ยิงบอสเนี่ยอย่างไอปราสาทเนี่ยถ้าเกิดมี buff หน่อยก็ประมาณแสนสามแสนห้าถ้า buff เต็มก็น่าจะเกือบเกือบสองแสนอะ ส่วน skill นี้ถามว่าแรงไหม skill นี้หมีลองแล้วหมีรู้สึกว่าเออมาสู้ skill นี้ไม่ได้นะ skill นี้แรงกว่าจริงๆเนี่ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบมันทะลุ defense ด้วยแหละ มันอยู่ที่บอสด้วยอย่างไอตัวปราสาทเงาขาว defense มันเยอะครับพอเราใช้ skill นี้มาหมีลอง คือที่หมีลองเนี่ย skill นี้เข้ามามาแสนหนึ่งไอ skill นี้เข้ามาแสนสามแสนห้ามันนั้น skill สองแรงกว่าแน่นอนนะ อันนี้ก็พูดถึงผู้เล่นใหม่ว่าเฮ้ยตอนนี้แบบเพิ่งมาเล่นขึ้นมาแล้วแบบมันจินไฟไปแล้วใช่ปะไปหาซื้อ ไอ ดี ไม่ได้ก็มาลองมาลองปั่นแบนเดียดูครับแล้วกันไม่ผิดหวังนะเพราะว่านางเกิดมาเพื่อเป็น pve ในการตีบอสแต่ไอเรื่อง พี วี พี R C R C A อะไรพวกนี้ตัดไปได้เลยนะ ไม่หรอกมาอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเล่น เล่นไว้ทำอะไรถ้าเกิดอย่างของหมีใช่ป่ะหมีหมีเน้นทำของเล่นสงครามตี pve เน้นตีบอสเดี๋ยวบอสตัวใหม่ก็มาหมีก็ต้องทำตัวที่มันมันมันตี pve แบบ เด็ดที่สุดแบบในเกมอะนะ เพราะตอนนี้มันไม่น่ามีตัวอะไรที่มันโจมตีบอสแรงกว่าอีกหรือเปล่าวะมีมีมีแรงกว่าปะ ไม่รู้นะแต่แต่แต่ในที่หมีมีตอนนี้หมีคิดว่าเออสำหรับหมีแบนเดียหมีแรงสุดแล้วอะมันยิงแรงจริง ยิงแป๊บเดียวคือปราสาทปิวเลยครับปราสาทปิวเลยนะ อ่ะต่อไปปาร์ตี้นะที่ดึงประสิทธิศักยภาพของน้องเนี่ยออกมาแรงมากที่สุดมีสองตัวละครครับ ก็คือแฮปปี้มืดแล้วก็จินน้ำนะอ่ะเดี๋ยวหมีจะบอกให้ฟังเพราะอะไรนะครับ แฮปปี้มืดเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราไปคู่กับแบนเดียเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราไปลงดันตีบอสโหดๆนะอันนี้หมีไม่ขอแนะนำ rune เนี่ย rune ไม่ควรใส่เป็นพวกโจมตีคีสองคี damage สองเพราะว่าตัวนางนิ่มมาก นางโดนประสาทบางบางทีโดนแข็งตกลงมาก็ตายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหมีมองว่าแฮปปี้มืดถ้าเราไปเล่นคู่กับแบนเดียแบบให้ ให้อยู่ให้ยืนนานๆใส่เป็น rune เอช พี ดีกว่าครับเอาให้ตายยากๆเอาให้ตายยากเอาให้แบบโดน สองสามทีไม่ตาย เพราะว่าตัวนางเนี่ย skill เนี้ยคือ skill เด็ดครับอ่ะ skill นี้ Sight of Death โจมตีศัตรูเป้าหมายด้วยกรงเล็บอันน่าสะพรึงกลัว แต่ละฮิตมีโอกาสลด defense และเพิ่ม damage ที่ได้รับ ก็คือว่าลด def ของบอส แล้วก็ทำให้โดน damage ขึ้นอีกเยอะ ซึ่งจะทำให้แบนเดียยิงแรงขึ้นมากครับ เท่าที่มีลองนะ ถ้าเทียบกับ พิกซี่ลมที่บวกโจมตีอะ แฮปปี้มือแรงกว่า อ่ะเดี๋ยวหมีจะให้ดูเห็นไหมมันลด def เนี่ย ถ้าเราสามารถ stack ได้สูงสุดคือ สิบ เห็นไหมลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือลดเยอะมาก แล้วก็เพิ่ม damage ที่ได้รับอันนี้เด็ดมากครับ เพราะว่าที่ระดับ สิบ เห็นไหมจะโดนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สมมติแบนเดียยิง แปดหมื่น ไอ้นี่ใส่เข้าไป แปดหมื่น ก็เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเพิ่มอีก สี่หมื่น ก็คือแสนสามถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยในการเลี่ยง damage ของแบนเดียควรจะต้องมีแฮปปี้มืด แต่เพื่อนๆก็ต้องมีเอ่อเพื่อนอีกสองคนก็ต้องแบบเป็นตัว heal นะ เป็นตัวที่ support เราได้ด้วยเพราะว่าการที่เราใส่แบบนี้เราจะไม่มีตัว heal นะ อ่ะต่อไปตัวที่สองนะที่ช่วยดึงศักยภาพของแบนเดียมายิงแรงขี้แตกมโหฬารเลยนะก็คือจินน้ำเหตุผลเพราะว่าเราใส่แบนเดียแบนเดียตัวนางนิ่ม ตัวนางไม่มีตัวนางไม่มีอะไรดูแลตัวเองเลย ไม่มีเอ่อขโมย buff เหมือนจินด้วยนะ เหมือนจินไฟอ่ะ จินน้ำทำอะไรใช่ไหมครับ ถ้าเราถ้าเกิดเราอัดเลือดนางให้สักแสนหนึ่งเนี่ย เวลาสร้างเกราะนางเนี่ยมันจะคิดจากเอ่อเลือดของตัวเอง แล้วก็บวกโจมตีเนี่ยระดับสี่นานยี่สิบวิให้กับทั้งปาร์ตี้เลย ก็คือเหมือนเป็น sup ที่สร้างเกราะทำให้ปาร์ตี้เราตายยากแล้วก็มีเด้งเลือดนิดนึง แล้วก็บวกโจมตีทั้งปาร์ตี้ซึ่งมันก็จะช่วยทำให้แบนเดียยิงแรงขึ้นเยอะถูกไหมครับ ส่วนท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าที่ ลดพลังโจมตี ซึ่งทำให้บอสตีเราเบาด้วย ก็เลยทำให้เราตายยาก มีคิดว่า สาม ตัวนี้เป็น compane ที่ดึงประสิทธิภาพของแบนเดียเนี่ยทำให้ยิงแรงมาก ultimate ที่หกเจ็ดแสนนี่ขนาดของหมีแค่ระดับ เก้า นะ มั่นใจเลยถ้าปั้นถึงระดับ สิบ ได้นะ ยิงบอสทีดอกนึงประมาณแปดแสนถึงล้านแน่นอนอ่ะ น่าจะเป็นตัวที่ยิงแรงสุดในเกมแล้วอันนี้เราพูดถึงบอสนะ บอส พี วี อี นะ บอส พี วี อี หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีจินน้ำก็มาใส่พิกซี่ลมก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาพิกซี่ลมมาใส่แทนแฮปปี้มืดก็ได้ แต่เท่าที่หมีลอง test แล้วเนี่ยแฮปปี้มืด เวลามันยิง buff skill สองอะทำให้แบนเดียยิงแรงโขอะใช้คำว่าโขเลยดีกว่า เพราะนั้นสามตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดึงประสิทธิ์เออสองตัวละครนี้เป็นตัวที่ช่วยดึงศักยภาพของแบนเดียเนี่ยยิงแรงมากนะ ที่หมีลองที่หมี test นะครับ อ่านี้เดี๋ยวหมีจะมีคลิปเล่นให้ดูนะอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูนะครับ อ่าอันนี้หมีจะมาเล่นให้ดูตาหนึ่งนะครับ อันนี้เวเวลามัน เอ แอล อี เป็นแขนยาวๆมาอย่าไปโดนนะ เพราะว่าจะโดนลดโจมตีด้วยนะครับ ให้เราพยายามหลบหรือว่าจะสร้าง barrier ของจินน้ำก็ได้มันกันได้นะครับ อ่าเดี๋ยวนี้อันนี้เราอย่าลืมนะ ก่อนเราจะกด skill ยิงเนี่ย ให้เราฮาปี้มืด skill สองแล้วก็จินน้ำเนี่ย buff อ่า ตอนนี้มันเอาแขนมานะครับหมีก็จะมายิงก่อนแต่ว่าตอนนี้คือหมีได้ buff เบานะ เห็นไหมมันก็เลยยิงแค่สี่หมื่นเก้าถ้าเกิด buff ครบๆเนี่ย buff ของแฮปปี้ด้วยเนี่ยยิงทีเดียวเป็นแสนแขนทีเดียวพังเลยนะ อันนี้ไม่เป็นไรครับอันนี้อันนี้ test ให้ดูนะ อ่า เราอย่าลืมดู buff โจมตีด้วยนะครับ เห็นว่า buff แปด buff สิบเนี่ยบวกเยอะนะ อ่าหมีกดนะครับ อันนี้เดี๋ยวหมีหมีจะรอเอ่อ buff ของจินน้ำก่อนแล้วก็ฮาปี้ อ้าวมีแขนมาเดี๋ยวไปยิงแขนก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวดูทีนึงครับ กดไปอย่างเก้าหมื่นแปดเห็นไหมครับ แขนโดนเก้าหมื่นแปด เอาง่ายๆนะ ทีเดียวแขนเกือบพังครับ บางครั้งไม่รู้นะหมีกดอย่างนี้หมีแบกง่ายมาก บางครั้งแบบเออคนเข้าปาร์ตี้เราเขากด auto ไม่ยิงแขนเยอะมากหมีก็ใช้ของหมีแบกเงี้ยง่ายดี อ่าเห็นไหมกด skill ถึงดอกหนึ่งประมาณแสนสองแสนสามนะครับ skill สองเห็นไหมแสนสาม อ่าเดี๋ยวมีลองฮาร์ปี้ยิงก่อนครับปึ๊กแล้วกดมากแสนหนึ่งเข้าไปแสนสามแสนห้า บอกเลยครับ skill สองนางก็ยิงยิงแรงกว่าจินไฟอ่ะเอาหมีบอกแค่นี้ขนาดนี้คือแค่ปลุกเก้าด้วยนะ อ่าเดี๋ยวเรารอกด skill อีกทีสองทีก็จะกด ultimate ของตัวหลักเราได้แล้วนะครับ ว่าเยี่ยงแสนสามเอาละจบกันตรงนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวเราฮาร์ปี้ยิง skill สองอย่าลืมกดอันก่อนกด ultimate เนี่ยฮาร์ปี้ยิงเห็นไหม damage หกแสนสอง บอสนี่หาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะโดนเข้าไปปึ้ง เห็นไหมครับว่ามันถ่ายบอสเร็วมากแป๊บเดียวบอสตายเลยนะอ่ะ skill แสนห้า ไปอย่างเห็นไหมครับบอสตายแล้วแป๊บเดียวเร็วมากนะ ถ้าเราพูดถึงในในเรื่อง damage ถ้าเกิดเราตีบอสกันเนี่ยแรงกว่าจินไฟเยอะแต่ว่าจินไฟมันจะครอบจักรวาลมากกว่านะเพราะว่าจินไฟมันมีดูด buff ด้วย อ่าเป็นไงกันบ้างครับ เห็นป่าวว่ามันสามารถจบภายในแค่นาทีเดียวย้ำว่าแค่นาทีเดียวจบเลยนะแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องแบบอีกสองคนที่เขาเข้าตี้มาเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยเขาต้องมีตัว heal อย่างการูด้าแสงการูด้าน้ำถูกไหมหรือพีทไฟหรืออะไรก็ได้อย่างน้อยคือ ถ้าเราเล่นแบบนี้คือเป็นการ buff พลังโจมตีออกมาสูงสุด แต่ในทางกลับกันก็คือเราก็ไม่มีตัว heal เลยถูกไหม เราอาจจะมีเกราะของจีนน้ำแต่อย่างที่บอกครับ มันเด้งเลือดน้อยแต่เกราะมันหนา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราโดน damage แรงๆมีโอกาสตาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูอีกสองคนในปาร์ตี้ด้วยว่าเขาก็ต้องมีตัว heal ที่หนักๆสักตัวสองตัวถูกไหมครับ แค่นี้แหละ คืออันนี้ที่หมีลงนะหมีลงคู่กับเพื่อนเขาเล่นทีมเดียวกับหมีอย่างเงี้ยยิงบอสนะไม่เกินหนึ่งนาทีอะบอสมืออะ มือใช่ป่ะเวลาปักมือชอบเป็นปัญหากันคือ เวลาเราจอยปาร์ตี้อย่างเงี้ยบางทีเราชอบไปเจอคนที่เขาแบบ auto bot เขาไม่ยิงแขนเนี่ยถ้าเราปั้นปาร์ตี้ตามหมีเนี่ย กด buff สองจินน้ำ buff attack ก่อน skill สองแล้วก็เนี่ย อะไรนะ Happy Bird skill สองเพิ่ม damage แล้วก็กดเนี่ยแบนเดีย skill สองยิงทีเดียวหายเลยมืออ่ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะโดน damage ประมาณแสนหนึ่งแสนสองมือแตกเลยครับมือแตกเลยมันเลยทำให้แบบปาร์ตี้ง่ายอันนี้คือสำหรับหมีนะหมีก็คงปั้นตีตีนี้ลงยาวเพราะว่าหมีรู้สึกว่าแบนเดียมันยิงแรงกว่าจีนไฟมากนะแบบโอ้โห damage สะพรึงมากหมีชอบชอบยิงแรงๆไง อ่ะประมาณนี้นะครับเผื่อจะช่วยผู้เล่นใหม่ได้ด้วยนะถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ยังไม่สามารถไปเปิดตอนเพราะว่าโจรสลัดน้ำมันมันไม่ได้เทพเอ่อ damage มันไม่ได้แรงเวอร์มากนะพูดจริงๆคือหมีก็มีไม่ใช่ว่าหมีไม่มีนะหมีให้ดู โจรสลัดน้ำนี่หมีเปิดได้สามใบเปิดได้ ตอนตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะได้แม่งได้เฉยเลยงงเหมือนกันเออช่างมันเถอะ เขาถึงบอกไงตัวที่เราไม่อยากได้มันจะได้อ่ะแล้วสลัดน้ำหมีก็มีแต่หมีไม่ได้ปั้นนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหมีเน้นหมีเน้น pve เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตมันก็จะมีบอสไฟมาซึ่งอย่างที่บอกครับเราก็จะต้องได้ใช้เจ้าแบนเดียเนี่ยหาของทั้งชีวิตแน่นอนเพราะนั้นหมีแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นสายใหม่ผู้เล่นเริ่มใหม่ที่แบบเอ้ยโอ้โหเริ่มใหม่เลยไม่มีจินไฟทำไงดีมาปั้นแบนเดียได้เลยครับอย่างที่บอกครับเติมอ่า pass summon แค่นั้นแหละได้ตัวนางแล้วก็ปั้นเลยอย่างต่ำการใช้งานคือขั้นห้าเพราะว่าถ้าเรายังไม่ปลุกพลังขั้นห้ามันจะไม่มี skill สี่ซึ่งมันจะไม่ช่วยบวก ultimate ทำให้เราแรงมากเท่าไหร่ครับจำเป็นต้องเปิดนะ แล้วก็ skill ควรตันคือ ตัวนางก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันปั๊ม มันหาเศษในการ up skill กับปลุกพลังยากอย่างที่บอกครับว่าเราก็ควรจะไปหาเดวิมอนจากกิจกรรมหูเยอะแยะไปหมดเลยหมีก็ได้ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ตัวเนี่ยหมีก็มาอัดแบนเดียจบเลย เนี่ย skill ตันหมดแล้วเหลือแค่อย่างเดียวปลุกพลังสิบห้าเมื่อไหร่นะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีรับประกันครับยิงทีเป็นล้านแน่นอนนะปึ้งทีเดียวบอสนี่แบบหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะหน้าสั่นสะเทือน อ่าเผื่อจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบเฮ้ยยังไม่รู้ว่าจีนไฟไปแล้วไม่เคว้งมากเลยไม่รู้จะเล่นอะไรดีใช่ไหมหรือว่าบางคนที่แบบเป็นผู้เล่นเก่าที่แบบเฮ้ยตอนนี้แบบตัวละครมันตันหมดแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็มาปั้นแบนเดียได้นะแล้วหมีบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆที่เป็นสายที่เล่น pve ปั้นนางเหอะไม่ผิดหวังแน่นอนนะถ้าทุกอย่างตันหมดอ่ะขนาดตัวหมีหมียิงยิงประมาณหกแสนเจ็ดอ่ะหมีมั่นใจเลยนะว่าถ้าเพื่อนๆปั้นเต็มนะยังไงขี้ขี้หมูขี้หมาก็เจ็ดแปดแสนถูกไหมครับก็จะเป็นตัวละครที่ยิงบอสแรงที่สุดต้นๆของเกมอ่ะมีตัวไหนยิงแรงกว่าว่าว่าแบนเดียว่าถ้าเกิดเราพูดถึงบอสเนี่ยไม่น่ามีนะใช่ปะ ไอ้ขอบคุณสำหรับ top donate นะครับ คุณคูเปอร์สามหมื่นบาท คุณซาคิสหนึ่งหมื่นบาท คุณนัวสองพันบาท คุณคาร่าเวิร์สองพันบาท คุณพลอยหนึ่งพันบาท เอกซันหนึ่งพันบาท ถ้าอยากให้หมีจัดทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ งั้นขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม และที่สำคัญคืออะไรว่าตัวนางแม่งสวย จริงๆนะ ตัวนางแม่งสวยกว่าจินไฟเยอะลองดูดิ เฮ้ย อย่าอายดิจ๊ะ แหม อายออกกล้องเหรอ ดูดิ โอ้โห เซ็กซี่ ดูท่ายืนก่อน ท่ายืนก็กินขาดแล้วอะดูดิ นี่สำคัญจริงๆครับ ตัวนางเซ็กซี่จริงๆนะ ชอบชอบ นี่ โอ้โห แบนเดีย แบนเดีย นี่ มีท่า มันทำยังไงวะ ยืนคนเดียวอะอันนี้ทำไม่เป็นวะ เออเออเฮ้ย สวยสวยสวย เฮ้ยน้องเขินว่ะ เออ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปทำ โอเคนะครับ งั้นขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับ เปี้ยง